นายพลดูเลย สวัสดีครับ คลิปที่แล้วก็อยู่ทางภาคเหนือเกี่ยวกับถนนที่สร้างเสร็จเปิดให้บริการแล้วนะครับ คลิปนี้มาทางฝั่ง กรุงเทพมหานครเชื่อมต่อนครนายก นะครับ อีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เป็นถนนเหมือนกันสร้างเสร็จ ขยายเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรมทางหลวงชนบท ปรับปรุงขยายถนน สายนหนูยอยักษ์ 5032 จังหวัดนครนายกเสร็จแล้ว เชื่อมองครักษ์ประตูระบายน้ำคลองหนึ่งสะดวก รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ กรมทางหลวงชนบทปรับปรุงยกระดับถนน สายนหนูยอยักษ์ 5032 จังหวัดนครนายก ช่วงแยกถนนหมายเลขนหนูยอยักษ์ 4031 ประตูระบายน้ำคลองหนึ่งอำเภอองครักษ์เสร็จสมบูรณ์และเปิดให้ประชาชนใช้สัญจรเรียบร้อยแล้ว เพิ่มประสิทธิภาพรองรับชุมชนขยายตัว นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวว่า กรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินโครงการก่อสร้าง ยกระดับชั้นทางถนนทางหลวงชนบท สายนหนูยอยักษ์ 5032 แยกทางหลวงชนบท สายนหนูยอยักษ์ 4031 ประตูระบายน้ำคลองหนึ่งอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยดำเนินการปรับปรุงขยายโครงสร้างชั้นทางเดิม จากถนนเดิมผิวจราจรกว้าง 6 เมตร เป็นผิวจราจรกว้าง 7 เมตร ไหลทางข้างละ 1.50 เมตร รวมถนนกว้าง 10 เมตร โดยมีจุดเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่2+800 ถึงกิโลเมตรที่4+800 รวมระยะทางดำเนินการ 2 กิโลเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 27.990 ล้านบาท นายมนตรีกล่าวว่าถนนสายนี้ปัจจุบันมีการจราจรมากถึง 1,371 คันต่อวัน เป็นสายทางที่มีหน่วยงานราชการ สถานศึกษา ตั้งอยู่หลายแห่ง ได้แก่วิทยาลัยการอาชีพองครักษ์ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายก เรือนจำจังหวัดนครนายก และยังเป็นเส้นทางที่ประชาชนใช้ลำเลียงขนส่งผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จะมีสวนผลไม้พืชไร่และบ่อปลานะครับ เส้นทางนี้นะครับ การปรับปรุงขยายผิวทาง เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ รองรับการขยายตัวของชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจ การขนส่งพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ ให้มีความสะดวกรวดเร็วทันเวลา ทำให้ผลผลิตไม่ได้รับความเสียหายจากการขนย้าย เป็นการยกระดับการคมนาคมให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ เพื่อช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจด้านการค้าการขนส่งให้ดีมากยิ่งขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ในพื้นที่จังหวัดนครนายก และยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สามารถยกระดับคุณภาพการคมนาคมให้เกิดการพัฒนาเชื่อมโยงโครงข่ายทางให้สมบูรณ์ ประชาชนสามารถใช้เส้นทางดังกล่าว เดินทางระหว่างจังหวัดนครนายก มุ่งสู่จังหวัดฉะเชิงเทรา และจังหวัดปทุมธานี โดยเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อถนนทางหลวงชนบทสายนหนูยอยักษ์ 3001 เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่แออัดบนถนนสายหลักได้อีกทางหนึ่งด้วย เสร็จเรียบร้อยนะเปิดให้บริการ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเส้นทางนครนายก เชื่อมโยง8 ริ้วแล้วก็มาถึงนี่แหละปทุมธานีด้วยนะครับเราเข้ามากรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยแนะนำนายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ